รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้เช่นเคยค่ะ ไอเดียบ้านก็มีไอเดียดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคิวของการรีโนเวทบ้านค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของคนงานเก่าๆที่อยู่ในสวนนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นบ้านใหม่สไตล์ญี่ปุ่นในงบ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชม อย่ารอช้าเลยค่ะ ไปรับชมรีวิวนี้กันได้เลยจ้า และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเก่าแก่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาเปลี่ยนให้เป็นบ้านสไตล์มินิมอลนะคะ ที่มีกลิ่นอายแบบสไตล์ญี่ปุ่น และสำหรับหลังนี้นะคะ ก็เป็นผลงานการรีโนเวทของสวนพิทักษ์ The Secret Garden นะคะ เราจะมาเปลี่ยนบ้านคนงานหลังเก่านะคะ ให้กลายเป็นบ้านที่มีความสวยงามเรียบง่าย ภายใต้บรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นค่ะ รวมถึงฟังก์ชันการใช้งานการพักอาศัยที่สะดวกและครบครันเลยค่ะ และสำหรับบ้านสไตล์มินิมอลหลังนี้นะคะ เป็นการรีโนเวทตัวบ้านที่มีขนาดพอเหมาะ มีพื้นฐานการออกแบบที่เรียบง่ายค่ะ ซึ่งอาศัยโครงสร้างของบ้านหลังเก่าเป็นหลักนะคะ จุดเด่นก็คือการตกแต่งผนังที่เป็นสีขาวและสีครีมแบบเรียบๆค่ะ พร้อมทั้งมีโครงประตูหน้าต่างแบบไม้ ซึ่งจะทำให้เป็นกลิ่นอายมินิมอลสำหรับบ้านสไตล์ญี่ปุ่นได้อย่างชัดเจนและลงตัวนะคะท่านผู้ชม เรามาชมความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังรีโนเวทกันนะคะ โดยมุมนี้นะคะจะเป็นบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ จากที่เดิมนะคะก็จะเป็นลักษณะห้องแถวเก่าๆที่จะถูกเปลี่ยนประตูและหน้าต่างเป็นแบบไม้ พร้อมกับมีการต่อเติมชายคาเข้าไปด้วยนะคะ และสำหรับมุมนี้นะคะก็จะเป็นห้องโถงหลักค่ะ ซึ่งเราจะเปลี่ยนจากเพดานให้กลายเป็นลักษณะเพดานที่ยกสูงขึ้นไปค่ะ พร้อมกับเพิ่มพื้นที่รับแสงจากบานหน้าต่างที่เพิ่มเข้ามา ทำให้ภายในบ้านเนี่ยดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับมีบรรยากาศที่อบอุ่นน่าอยู่มากกว่าเดิมแล้วค่ะ และอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ถูกตกแต่งและออกแบบเลือกใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันนะคะ มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นละค่ะ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือการเพิ่มหลังคาแบบซันรูฟนะคะ เพื่อรับแสงสว่างจากธรรมชาติในช่วงกลางวัน ทำให้เราไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้านะคะ ก็ทำให้ค่าไฟลดลง และก็ทำให้บ้านไม่ร้อนนั่นเองค่ะ และในส่วนของห้องนอนนะคะ เลือกใช้ชุดเฟอร์นิเจอร์จากงานไม้เป็นหลักค่ะ ซึ่งเข้ากันได้ดีกับบริบทผนังสีขาวครีม รวมถึงแสงสว่างจากด้านหน้าต่าง ให้บรรยากาศที่ผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการพักผ่อนแบบสุดๆไปเลยละค่ะ มาในอีกส่วนที่สำคัญนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะจะถูกต่อเติมให้เป็นผนัง เพื่อกลายเป็นพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเพิ่มเติมนะคะ พร้อมกับมีการตกแต่งด้วยประตูบานไม้แบบญี่ปุ่นนะคะ สวยงามน่าอยู่ทีเดียวละค่ะ และส่วนที่สำคัญอีกหนึ่งส่วนนะคะสำหรับตัวบ้านก็คือห้องครัวนะคะ ขาดไม่ได้เลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจนะคะ ภายในบ้านสำหรับห้องครัวนี้เราจะเน้นไปถึงความโปร่งโล่งสบายนะคะ สามารถถ่ายเทอากาศได้ดีค่ะ เหมาะสำหรับทำอาหารไทยหรือว่าจะเป็นอาหารที่มีกลิ่นหรือว่าควันเยอะๆนะคะ ก็รับได้ค่ะ ห้องครัวนะคะก็จะมีการก่อเคาน์เตอร์ขึ้นค่ะ ให้เป็นเคาน์เตอร์ไม้บวกกับสีขาวนะคะ ให้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่ดูดควันด้วยค่ะ หลังจากที่เราทำอาหารทำกับข้าวนะคะสำเร็จแล้วกลิ่นควันต่างๆนะคะ จะถูกดูดออกไปนอกตัวบ้านนะคะ จะทำให้ห้องครัวของเรานะคะ ไม่มีกลิ่นตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นอาหารหรือว่ากลิ่นควันต่างๆนะคะ แล้วเรามาดูนะคะ จากระยะทางไกลก็จะทำให้เราเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะคะท่านผู้ชม จากบ้านเก่าๆเนี่ยกลายเป็นบ้านหลังใหม่ ต่อเติมหลังคา ต่อเติมชายคานะคะ สวยงาม พร้อมกับมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมล่ะคะ เปลี่ยนจากบ้านหลังเก่าเหมือนเสกได้เลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชมสำหรับไอเดียการรีโนเวทบ้านมินิมอลหลังนี้นะคะ จากบ้านคนงานเก่าๆก็กลายเป็นบ้านใหม่ที่น่าอยู่นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็ได้ใช้งบประมาณในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ใช้ไปอยู่ที่ 350,000 บาทนะคะ ไอเดียบ้านหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะเป็นไอเดียและแนวทางให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ได้เก็บไปเป็นไอเดียในการทำบ้านสร้างสรรค์บ้านของตัวเองนะคะ และอย่างที่แจ้งไปในทุกๆคลิปนะคะ งบประมาณในการสร้างบ้านแต่ละหลังแตกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ก่อสร้างคุณภาพหรือจะเป็นเกรดของวัสดุ การว่าจ้างช่างฝีมือหรือผู้รับเหมาต่างๆนะคะ ดังนั้นแล้วข้อมูลของบ้านหลังนี้จึงมีไว้เพื่อเป็นตัวอย่างในการศึกษาเท่านั้น ไม่สามารถนำไปเป็นมาตรฐานในการสร้างบ้านหลังอื่นๆ ที่มีสภาพปัจจัยแตกต่างกันได้นะคะ และถ้าว่าใครที่สนใจนะคะ อยากจะพูดคุยกับช่างหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามไปได้เลยค่ะ และต้องขอขอบคุณที่มาด้วยนะคะ จากสวนพิทักษ์ The Secret Garden นะคะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นบ้านที่สามารถสร้างขึ้นจริงนะคะ ท่านผู้ชมสามารถไปดูได้เลยนะคะ ตรงนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่อยู่ที่ตั้งก็อยู่ที่บ้านใหม่สวรรค์ ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวสร้างบ้านสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารัก จะเรียกว่าสร้างก็ไม่เชิงนะคะ เรียกว่าเป็นการรีโนเวทและการตกแต่งเพิ่มเติมจะดีกว่านะคะ และน่าประทับใจที่สุดก็คือใช้งบประมาณทั้งสิ้นที่ 350,000 บาทนะคะ ถือว่าคุ้มค่าและลงตัวมากๆเลยนะคะ กับการรีโนเวทบ้านให้ออกมาสวยหรูได้ขนาดนี้ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ